ตอนนี้นะครับก็อยู่ในตอนนะครับ นะครับ เกี่ยวกับสตอรี่คิดต่างเรื่องวัตถุมงคลนะครับ เพราะผมจะนำเสนอประโยชน์อันยิ่งใหญ่นะครับ ของวัตถุมงคลนะครับผม ถ้าเพิ่งเข้ามาฟังใหม่นะครับ ให้ฟัง หนึ่งร้อยเก้า นะครับ ตอน แรกก่อนนะครับผม หน้าปกนะครับก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เป็นการแก้ข้อสงสัยเกี่ยวกับน้ำมนต์พระเครื่องนะครับ ว่าเป็นพุทธิปัญญาอันยิ่งใหญ่ของพุทธเถรวาทเรานะ แล้วไปฟัง หนึ่งร้อยเก้า นะครับ ตอน สิบ นะครับ มันจะมีสตอรี่และอธิบายทั้งหมดเลย เพราะผมพิสูจน์ธรรมะพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ย จะต้อง กลับไปพิสูจน์ได้ถึงพระที่เสกของนะครับ ว่าถ้าทำเดรัจฉานวิชาจริงก็ต้องไปอบายภูมิทั้งหมดนี่คือข้อ ที่ผมจับผิดกลับมาได้ว่าไม่ใช่ทั้งหมดในการอธิษฐานจิตนะครับผม ผมจะเล่าทีละประเด็นนะครับผม รวมถึงเรื่องของหลวงพ่ออุตตมะนะครับ นะครับ เกี่ยวกับท่านพ่ออุตตมะ เพราะผมได้ตามไปอุปถากนะครับผม ตามไปพิสูจน์เรื่องราวต่างๆของท่านจนท่านมรณภาพนับเป็นเวลาหลายปีนะครับ เรื่องของหลวงพ่อคูณนะครับ ที่ผมเองได้ประลองจิตกับท่านนะครับ มีเรื่องราวพิเศษเกี่ยวกับหลวงพ่อคูณ พระอาจารย์มั่นมาเล่าให้ฟังนะครับ บอกซ้ำอีกครั้งนะครับ วัตถุมงคลในพุทธเถรวาทเราเราเอาไว้เป็นสะพานเชื่อมพลังในการฝึกพระกรรมฐานคุณ มีสารพัดประโยชน์นะครับที่เป็นพลังงานคุ้มกันภัยให้เราในนั้น เพราะว่าภัยไม่ได้เกิดด้านเดียว นะครับ การทำวิปัสสนาไม่ใช่คำตอบของการแก้ภัยทุกอย่างในชีวิตนะคุณนะครับผมไปทำความเข้าใจก่อน นะครับ และที่สุดแล้วเป็นทั้งอนุสตินะครับ เพื่อเชื่อมไปหา คุณของครูบาอาจารย์และพลังงานอันยิ่งใหญ่นะครับ แปลเป็นคุณธรรมในตัวเองในรูปแบบอันหลากหลายนะครับ พระเครื่องเนี่ยมีประโยชน์อันยิ่งใหญ่จริงๆ เราไม่ได้พกอย่างโง่ๆนะครับ คุณลองไปฟังสิบกว่าคำตอบนะ แล้วก็ตัดสินใจเอง และเนี่ยเดี๋ยวผมจะคุยเกี่ยวกับ พระเครื่องนะครับ ที่มีอภินิหาร กล่าวขานกันมานมนานคือของหลวงปู่ทวดนะครับผม เดี๋ยวจะมีสตอรี่พิเศษเกี่ยวกับอของหลวงปู่หมุน พระของหลวงปู่หมุน พระหลวงปู่ทวดของหลวงปู่หมุนเลยนะครับ เดี๋ยวจะแยกสตอรี่นะครับ เดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง คือก็อย่างที่เคยเล่าให้ฟังตรงๆนะครับ ว่ามีทั้งรอดและไม่รอดนะครับ ที่สื่อสารกับท่านได้หลังท่านมรณภาพนะ เดี๋ยวก็จะเล่าให้ฟัง เพราะว่าส่งไปให้น้องตชดนะครับ ในค่าย หนึ่งก็แล้วกันนะ ค่ายรบพิเศษ นะครับ แล้วท่านไม่รอด คือหาคนเจอเหมาะกับพระเครื่องอันนี้แล้ว แล้วเราก็แจกฟรีด้วยนะครับ เพื่อช่วยให้ ทหารตำรวจกลับบ้าน เพราะในสงครามสามจังหวัดชายแดนภาคใต้นั้นไม่ใช่ธรรมดาคุณนะครับ มันแปลกประหลาด แล้วก็มาจากน้องทหารบกคนเนี้ย แล้วเขา เออรอด นะครับจากลมไม่กลางซึ่งแปลกประหลาดมากนะครับแต่แหมเขาก็ไม่ค่อยยอมมาเล่าอ่ะ ผมก็อ่ะทำไงได้อ่ะเดี๋ยวผมถอดเป็นสำนวนผมก็แล้วกันนะครับผมและมีเรื่องโคตรแปลกประหลาดนะครับคุณเกี่ยวกับเรื่องเนี้ย เรื่องที่แปลกประหลาดอันเนื่องจากหลวงปู่ทวดของหลวงปู่หมุนเนี่ยนะครับผม เกิดกับผู้กอง สายนาวิกโยธินนะครับผู้กองนะครับจากนาวิกโยธินที่ผมแจกแจกฟรีๆเนี่ยให้นะครับผมมากลับมาเล่าให้ฟังว่า มีระดับนะครับ ผู้ล็อกเป้านะครับของผู้ก่อการร้ายเนี่ย จะมีในกลุ่มเขาสามารถ อ่านพลัง นะครับจากพระเครื่องระยะไกลได้ จริงๆเขามีการวางแผนเซตทีมนะหาจุดอ่อนจุดแข็ง เขาจะชิงแผ่นดินของเราคุณไม่ใช่ธรรมดา นะครับแล้วผู้กองเนี่ยท่านก็โทรกลับมาเล่าให้ฟังจากนาวิกโยธินนะท่านบอกว่าพี่ อืมนี่คนจะขอดูพระเครื่องผมอะนะครับซึ่งรู้ว่าเนี่ยเป็นสายโจรเลยล่ะเป็นพวกตัวล็อกเป้าเลย เออเป็นเรื่องแปลก ตอนแรกน้องคนนี้ก็นึกว่าเฮ้ยมันเป็นเรื่องธรรมดาหมายถึงว่าอาจจะหลอกขอดูนะ แต่ท่านก็ไปเจอ ไปเจออาแปะท่านหนึ่งเป็นลูกศิษย์พ่อท่านคล้ายนะครับมาก่อน แล้วสามารถนั่งสมาธิคือเหมือนฝึกแบบมหายานแต่ทว่า เขาก็รับพลัง จากในคอเสื้อเนี่ยได้เหมือนกัน ว่ามีพระเครื่องที่มีพลังแปลกประหลาดเนี่ย ทอรังสีมาจากในนั้นอาแปะท่านเนี่ย นะครับ ก็ขอดูนะครับแล้วเล่าให้ฟังถึงความ ความพิเศษของพระเครื่องที่ทอรังสีออกมาจากพระหลวงปู่ทวดเนี่ย ซึ่งผู้กองคนเนี้ยนะครับ ท่านเจอซ้ำไงจากสายผู้ก่อการร้ายหนึ่งแล้วก็ ฝ่ายเรานะครับที่ช่วยทหารตำรวจคอยแจกพระเครื่องเหมือนกันนะครับ เอ่อ อาแปะท่านเนี่ยท่านอยู่นราธิวาสนะแต่ตอนนี้ท่านสิ้นไปแล้วก็เก่งมากอ่ะ ที่อ่านรังสีเนี่ยระยะไกลได้รู้ถึงคุณสมบัติรู้ถึงความพิเศษ นะครับ ที่พิเศษคือเป็นฆราวาสนะครับที่เหมือนกำหนดวันตายได้โอ้แปลกประหลาดคือฆราวาสที่เก่งขนาดนี้ยังมีคุณ นะครับ เลยเดี๋ยวมาเล่าเซิร์ฟเซิร์ฟให้คุณฟังก่อนนะครับ และเรื่องพิเศษสุดเกี่ยวกับ เอ่อ พระของท่านที่เสด็จกลับเนี่ยผมเจอเองแปลกมากผมทำหล่น ที่หน้าปากซอยแล้วเสด็จกลับเดี๋ยว เก็บไว้เป็น story เดี๋ยวผมจะเล่าเรื่องราวหลากหลายเลยนะครับเกี่ยวกับหลวงปู่หมุนต่างหากเดี๋ยวมา เริ่มเรื่องนี้กันก่อนเพราะว่า ตอนนั้นอ่ะผมยังเป็นพวกที่หาคำตอบค้นหาคำตอบเรื่องเดรัจฉานวิชานะครับเกี่ยวกับเกี่ยวกับพุทธาภิเษกหรือพกพระ ผมก็จะต้องถามผู้รู้หลายๆคนที่มีประสบการณ์ เพราะการอ่านพระไตรปิฎกเราจะตีตีความฟังคนเดียวไม่ได้คุณ เราจะต้องฟังฆราวาสผู้ซึ่งไปรู้ไปเห็นในโลกละเอียดได้นะครับ และพระภิกษุ ซึ่งหมดอคติสี่ผมสังเกตว่าทำไมครูบาอาจารย์หลายองค์ในพุทธเถรวาทเราแทบทั้งหมด อธิษฐานจิตเสกของแล้วเขาจะโง่กว่าเราเหรอ อ่าผมตรงตรงเนี้ยผมเริ่มคิดนะครับผมและผมดูนิสัยด้วย ไม่ใช่แค่ท่องคำพระพุทธเจ้านะครับ พูดแต่คำธรรมะอันสวยหรูแต่ตัวเองเนี่ยเหมือนร้อนลุกร้อนลุกอยู่ตลอดเวลา ผมว่ามันก็ไม่ใช่นะครับ ถ้าทำแท้ยังหมดกิเลสไม่ได้จริง เอาอะไรมาแท้ถูกไหมครับ คือทั้งทางโลกทางธรรมอ่ะมันมีหลายมุมมองคุณนะครับ เราตามพิสูจน์ดีกว่านะฮะตามไปหาผู้รู้ผู้ซึ่งไปภพภูมิต่างๆได้อะดีกว่า ท่านผู้หนึ่งซึ่งผมเนี่ยไปถามคำถามนี้กับท่านก็คืออาจารย์วิชาธรรมกายในอำเภอวิวัฒน์เรืองมณีนะครับผมเพราะในสมัยนั้นมีด็อกเตอร์มีศาสตราจารย์ที่เชื่อเหมือนผมในสายของสวนโมกกับท่านอาจารย์ชาสุภัทโทเนี่ยนะครับของมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์แนะนำให้ผมเนี่ยไปพบกับในอำเภอวิวัฒน์เรืองมณีเพราะว่าลูกหลานของด็อกเตอร์กับศาสตราจารย์พวกนี้ไปฝึกธรรมกายนะครับแล้วบรรลุวิชาธรรมกายเข้าถึงกายธรรมอรหันต์และไปตรวจภพภูมิได้ปกติเนี่ยถ้าเราอยู่อีกฝั่งหนึ่งอ่ะเหมือนฝั่งความเชื่อทางสายสุขวิปัสสกะหรือมีท่านอาจารย์พุทธทาสเป็นไอดอลนะครับผมไปทางวัดหนองป่าพงเนี่ยผมแปลกใจทำไมอาจารย์หลายท่านมากเลยนะครับมากมายหลายท่านทั้งทั้งที่เป็นศาสตราจารย์แล้วเนี่ยไปอุปถากท่านอาจารย์พุทธทาสแต่ท่านยอมรับในในอำเภอวิวัฒน์เรืองมณีบอกว่าถ้าอยากเจอของจริงให้ไปลองสนทนาธรรมบอกได้เลยว่าท่านจะมีความรู้ที่ที่เราคิดไม่ถึงอ่ะอาจารย์อยากให้เธอเปิดใจไปหลายๆที่อาจารย์เขาก็เล่าเพราะว่าอาจารย์ไปลองมาเองและอาจารย์บอกว่าคือถ้าเขาไม่เด็ดจริงอ่ะจะไม่แนะนำให้เธอได้รู้จักกับเขาผมไปในสมัยนั้นเหมือนที่เล่าให้ฟังก็คือโอ้โหคือคิดเรื่องโกหกไปอะคุณคิดเรื่องโกหกอะทำสตอรี่เลยเฮ้ยทำเหมือนขอไปขอความช่วยเหลือแต่เรื่องทั้งหมดโกหกเลยนะครับคือผมก็ ก็ก็เป็นอย่างเงี้ยนะครับเพราะ อ่ะศาสตราจารย์หลายท่าน คอมเมนต์มาบอกว่าเฮ้ยไปเถอะ นะแล้วเธอจะเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์จริงๆพอไปคุยกับท่าน พอไปเล่าจบนะ อ่ะ ทำแบบเนี้ยอยู่สามรอบคือเขาจะรู้หมดเลยว่าเรื่องไหนจริงเรื่องไหนโกหกและผมก็ได้ถามนะครับนายอำเภอนะครับ เรื่องเกี่ยวกับพระเครื่องเนี่ยตกลงเป็นเป็นเดรัจฉานวิชาหรือเปล่านะ นะครับช่วงนั้นมหาลัยนะที่กำลังยังหาคำตอบ ว่าอาจารย์มีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับพระเครื่องอาจารย์บอกว่ามันไม่ใช่เดรัจฉานวิชาหรอกหรอกคุณ นะ มันใช้ประโยชน์นะครับในการนะครับฝึกพระกรรมฐานในการเป็นอนุสตินะครับอาจารย์ก็เล่าให้ฟังหลายเหตุผล อาจารย์บอกว่า อยากให้ฟังเรื่องราวของอาจารย์ก่อน นะครับ ท่านอาจารย์บอกว่าท่านน่ะฝึกวิชาธรรมกายแต่แม้รู้เห็นหรือสัมผัสได้ ระดับหนึ่งแล้วอ่ะมันก็มียังมีความพลาด อ่า นะครับน้อยนักที่นักปฏิบัติธรรมจะเล่าเรื่องผิดพลาดของตัวเองเนี่ยให้คนอื่นรู้ แต่นายอำเภอวิวัฒน์เรืองมณีกล้าเล่าให้ผมฟัง ท่านบอกว่ามีอยู่ครั้งหนึ่งเนี่ยท่านจะไปเหมือนแจกของอะไรสักอย่างหนึ่งนะนะฮะมันหลายปีแล้วนะแล้วท่านเกิดอุบัติเหตุนะครับทางรถยนต์นะครับท่านบอกว่าปกติ ผู้ที่ปฏิบัติได้ในวิชาธรรมกายเขาจะเก็บเหตุก่อนหรือหลายหลายวิชาที่ท่านรู้จักเนี่ย ก่อนไปทำบุญใหญ่ก่อนออกเดินทางไกลนะครับเขาจะนั่งสมาธินะครับ เพื่อเก็บเหตุ ดูเหตุล่วงหน้าเพราะว่า ทุกคนนะคนที่บอกว่าไม่ถึงที่ตายอ่ะ นะแล้วจะไม่ตายท่านบอกว่าไม่จริงคนเราเน่ะตายโหงเป็นสัมภเวสีกันเยอะแยะเลยตายก่อนอายุขัยถ้าประมาท ยกตัวอย่างง่ายๆนะครับ เออ ขับรถขับลาเนี่ยนะครับไม่ระวังให้ดีเนี่ยนะครับมันเป็นเหตุปัจจุบันมันก็เป็นกรรมชนิดหนึ่งเหมือนกันคือท่านอาจารย์ก็ค่อนข้างจะ เอ่อคุยกว้างคุยในทางวิทยาศาสตร์นะคือหลายให้เห็น ให้หลายแง่มุมอ่ะไม่ใช่โทษแต่กรรมเก่า เออผมยอมรับว่าเออสิ่งที่ท่านพูดอ่ะมันมีเหตุผล นะครับถ้าเราประมาทถูกไหม เร่งความเร็วมันเป็นเหตุเป็นผลที่เราจะอายุสั้นทั้งนั้นนะ นะครับเราก็ต้องระมัดระวัง ท่านบอกว่าวิชาก็เหมือนกันนะครับเขาจะคำนวณความสว่างไปดูก่อนหลายๆครั้งเนี่ยท่านก็สามารถเห็นเหตุล่วงหน้าแล้วเก็บเหตุได้ในละเอียดมันจะมีวิธี ถ้าฝึกวิชาธรรมกายขั้นสูงเนี่ยจะพอรู้นะครับ แต่ครั้งนี้อาจารย์ว่าขนาดนะครับท่านอาจารย์เนี่ยพยายามนั่งแล้วนะครับ แต่อาจจะไม่นิ่งพอนะครับหรือเป็นเศษจากกรรมเก่า นะฮะหรือการรังควาน ของดวงวิญญาณนะครับ มันมีหลายสาเหตุท่านอาจารย์ก็เล่าให้ฟังอย่างนี้โชคดีที่ในครั้งนั้นที่ไปประสบอุบัติเหตุน่ะ มีพระเครื่องของหลวงปู่ทวดเนี่ยนะครับเปล่งรัศมีขึ้นคุ้มครองนะครับ แผ่รังสีขึ้นคุ้มครอง คนในรถเนี่ยแทบทุกคนเลยเพราะรัศมีที่ออกมาไม่รู้กี่สิบเมตรเลยที่เปล่งรัศมีตอนเกิดอุบัติเหตุ นะครับคือรอดพ้นจากการตายจากการพิการนะครับแต่มันคงคงเป็นวิบากกรรมอะนะครับถึงวาระ ของหมู่คณะที่ต้องใช้ไอ้รถอะต้องคว่ำนะครับแต่คว่ำแล้วรอดกับคว่ำแล้วพิการหรือคว่ำแล้วตายตายโหงเนี่ยมันก็อีกแบบหนึ่งท่านอาจารย์บอก หลังจากมาคำนวณว่าเฮ้ยรอดได้ยังไงเนี่ยแล้วให้ ลูกศิษย์อาจารย์น่ะ ที่ไม่ได้ไปเนี่ยร่วมกันนะครับนั่งสมาธิตรวจสอบเหตุ เด็กที่ไม่ได้ไปด้วยก็ก็เห็นคล้ายกับท่านอาจารย์คือ รัศมีเนี่ยจากพระหลวงปู่ทวดเนี่ยแผ่รังสีเนี่ย พระองค์เดียวนะ คุ้มครองหลายคนในนั้นที่ประสบอุบัติเหตุแม้นเกิดอุบัติเหตุแต่ รอด จากการตายและพิกลพิการมีพลังงานในนั้นน่ะ พวยพุ่งออกมาอาจารย์ก็บอกว่าเราเป็นมนุษย์ธรรมดาแม้นเจริญอภิญญาสมาบัติหรือเข้าถึงธรรมะ ในฝ่ายสมถะระดับหนึ่งเนี่ย ไม่ใช่ว่าจะปลอดภัยนะเพราะญาณเรามันไม่ได้แน่นอนเหมือนระดับ พระอรหันตสาวกหรือพระพุทธเจ้าที่ทำอภิญญาใหญ่ได้ ภัยมีรอบตัวอาจารย์ก็ คุยฟังว่าเราไม่ควรประมาทเพราะพระเครื่องหลวงปู่ทวดเนี่ย ช่วยอาจารย์มาหลายรอบแล้วตั้งแต่เหมือนอาจารย์เคยเป็นทหาร ตั้งแต่ สู้กับคอมมิวนิสต์นะครับหลายๆครั้งนะครับที่จะต้องออกพื้นที่หรือพอย้ายมาเนี่ย นะครับ เขาเรียกกรมการปกครองใช่ไหมผมก็เรียกไม่ถูกถ้าอยู่กับฝ่ายพวกปลัดอำเภอนายอำเภออะ ย้ายจากทหารมาอาจารย์ก็เล่าให้ฟังว่ามีหลายครั้งที่สู้กับคอมมิวนิสต์แล้ว นะครับพระเครื่องหลวงปู่ทวดนี่แหละ พาให้ทั้งตัวเองและหมู่คณะพ้นภัยท่านอาจารย์บอกว่ามันไม่ใช่เดรัจฉานวิชาหรอกหนูเดรัจฉานวิชามันจะต้องพลังจิตอีกแบบเจตนาอีกแบบหนึ่ง นี่คืออนุสติที่เชื่อมกับพลังอันยิ่งใหญ่ เพราะนั่งสมาธิเข้าไปเนี่ย เห็นหลวงปู่ทวดเนี่ยนะครับ ท่านห่มจีวรเป็นแก้วสว่างไสวทั้งองค์เลยนะสื่อพลังผ่านจากพระเครื่องคือเป็นสื่อให้ถึงท่านน่ะ และเห็นรังสีจากท่านนะสว่างเป็น แก้วเนี่ยไปทุกทิศทางเลย ทั้งองค์ท่านและจีวรที่ห่มท่านน่ะ ท่านอาจารย์บอกว่ามันเป็นสื่อ ต่อคุณธรรมและพลังงานอันยิ่งใหญ่ที่เป็นของสูงนะแล้วจะเป็นเดรัจฉานวิชาได้ยังไง เออคนพูดคนทำเนี่ยเคยนั่งสมาธิตรวจสอบ นะครับ หรืออธิบายได้ไหม นะฮะไม่ใช่อะไรอะไรก็อะไรจะตีลงเดรัจฉานวิชาท่านอาจารย์บอก นะครับ พูดผิดตีเจตนาผิดเนี่ยพังเองนะอ่าท่านอาจารย์ก็คุยให้ฟังประมาณนี้ท่านอาจารย์บอกแล้วแต่หนูจะตัดสินใจพระอาจารย์บอกว่า ขนาดอาจารย์เองนะ ว่ารู้ขนาดเนี้ยยังมีสิ่งที่ไม่รู้อีกมากมายและมีกรรมมีวิบาก นะครับที่ต้องระดับครูบาอาจารย์นะช่วยเหลือและอาจารย์รอดมาไม่รู้กี่รอบเพราะบารมีหลวงปู่ทวดบารมีของนะครับหลวงพ่อวัดปากน้ำที่ผ่านพระของขวัญ เพราะฉะนั้นนะ เราควรไหมนะครับที่จะพึ่งครูบาอาจารย์ไว้ก่อนเพื่อความอุ่นใจหนูจะต้องตัดสินใจเอง สิ่งที่นายอำเภอเล่าตรงกับที่อาจารย์มหาเมฆวัดป่าขวางเล่าเรื่อง ถ้าคุณยังจำได้เรื่องที่มี คณะหนึ่งโดนทำคุณไสยผ่านรูปถ่ายนะครับคนทำคุณไสยเป็นคนต่างศาสนาซึ่งมีกำลังจิตสูงลิบ เหมือนที่ผมเขียนเล่าไว้ใน เล่มสามนะครับผมในอีบุ๊กเล่มสามเกี่ยวกับคุณประโยชน์ของวัตถุมงคล เรื่องกำแพงฌานจากพระหลวงปู่ทวด คือคนนะครับเป้าหมายเนี่ยที่โดนทำคุณไสยคนนั้นตายแต่ในรูปเนี่ย ในรูปถ่ายเนี่ยเป็นรูปหมู่เพราะฉะนั้นเนี่ย จิตที่เขาเพ่งขึ้นไปเนี่ยคือปกติคนทำพวกเนี้ยมันจะต้องมีของจากเราเพื่อสื่อกลับมาคุณไม่ว่าเล็บ ของใช้ นะครับเหมือน ดี เอ็น เอ เราแล้วตามหาเรากลับคุณนึกออกไหมแต่ในกรณีเนี้ยที่ผมไปเจอเพราะตอนนั้นเนี่ยไปเรียนกรรมฐานใหม่ๆเลยแล้วเขาแบกคนเนี้ยคนโดนของขึ้นมาแล้วมัน สภาวะเหมือนครึ่งหลับครึ่งตื่นอ่ะ เขาก็บอกว่าไปกันมาหลายที่ไปถอนของเนี่ย เขาบอกว่าโดนหนักมากนี่ขนาดว่าไม่ใช่ ไม่ใช่เป้าหมายนะ เออเป็นเป็นสี่คนที่อยู่ในรูปถ่ายแต่โดนโดนอันเนี้ยไปด้วย แล้วเขาบอกว่า ญาติเนี่ยที่พามาเขาบอกว่าเขาไปหาหมอธรรมหรือครูบาอาจารย์องค์อื่นแล้ว แล้วแก้ไขให้ไม่ได้ พวก พระเหล่านั้นอะ หรือ นะครับหมอธรรมเขาบอกว่า มีอยู่องค์หนึ่งที่แก้ได้คือจะต้องใช้พระที่ระดับจิตที่มันที่จิตที่สูงจริงๆ ทั้งสมถะและวิปัสสนาที่มีกำลังแก้ของคนต่างศาสนาได้อะ เขาบอกว่าลองไปหาอาจารย์มหาเมฆที่วัดป่าขวาง จริงๆผมรู้จักในอาจารย์เนี่ย ทำวิปัสสนาสายหนอนะยกมือบนหลวงปู่เทียนเนี่ยแล้วเดินจงกรมสายวัดมหาธาตุคืออาจารย์จะสอนหลายแบบแต่เป็นมหาสติปัฏฐานสี่ยุบหนอพองหนอแต่แล้วแต่คนบางคนเนี่ยท่านอาจารย์ก็จะให้พุทโธเหมือนท่านอาจารย์ดุลอตโลละหาตัวรู้นะครับแต่จะต้องจับ อานาปาให้ได้ก่อน ซึ่งเป็นเรื่องที่แปลกประหลาดมากผมก็ฟังแล้วงง นะครับ เพราะสี่ห้าเจ้าที่ไปหาเขาบอกว่าจิตเขาไม่ถึงครูบาอาจารย์เขาเนี่ย บอกในสมาธิว่า พระที่แก้ได้เนี่ยจะต้องมีจิตถึงทั้งสมถะวิปัสสนาเนี่ยแข็งแกร่งมากอะถึงจะสู้รบตบมือกับนะครับ คุณไสยและพลังจิตของคนต่างศาสนาที่ได้อภิญญาใหญ่ได้เขาได้อภิญญาใหญ่นะคนต่างศาสนาคุณ ไม่ใช่ธรรมดาคือถ้าท่องแต่ธรรมะอะยังไงก็ตาย นะฮะผมไปเจอมาจริงไงผมก็เลยเอ๊ะ และอาจารย์ก็อาจารย์ก็แก้นะครับให้จุดธูปต่อหน้าพระพุทธเจ้าอะไรอาจารย์ก็มีวิธีอ่ะ ของท่านอาจารย์ก็นั่งแก้นั้นผมก็นั่งดูอยู่ก็แป๊บนึงก็หายหายจริงๆด้วย ซึ่งเอ๊ะไม่เห็นต้องทำอะไรมากเลยผมก็ยืน ผมก็นั่งดูอยู่ พอคณะไปแล้วอาจารย์ก็บอกว่าแหมเสียดายถ้ามีสักคนหนึ่งนะแขวนพระหลวงปู่ทวดเนี่ย คนในรูปถ่ายนั้นจะไม่บาดเจ็บสาหัสและไม่ไม่น่าจะมีการล้มตายนะครับหรือเจ็บขนาดเนี้ย ผมถามว่าทำไมอาจารย์อาจารย์บอกว่าพระเครื่องหลวงปู่ทวดนะแม้นปลอมนะปลอมนะต่อให้ปลอมแต่จะสื่อกับพลังงานของพระปรมาจารย์คือ สมเด็จเจ้าเหยียบน้ำทะเลจืดได้ พลังของท่านจะเป็นกำแพงชานคุณ พอจี้ไปทำลายพลังท่านจะดีดมาหลายสิบเมตรเลยนะครับกระแสพลังจะออกตีเป็นวงรัศมีนะคุ้มครองเลยหลายสิบเมตรเลยแล้วมีความแข็งแกร่ง สู้กับ อานุภาพจิตของคนต่างศาสนาได้ท่านอาจารย์บอกว่า ต้องยอมรับว่าเขาเก่งมาก ท่านอาจารย์ก็บอกผมว่า เออในเคสเนี้ยที่พลังเขากล้าแข็งขนาดนี้มันเป็นเรื่องจริงเขาได้อภิญญาใหญ่คือฝึก ฝึกเชื่อมกับฝ่ายต่ำฝึกกับของต่ำ พวกที่จ่ายอำนาจ ให้ในฝ่ายต่ำเช่นวัตถุมงคลที่มีอำนาจฝ่ายลบ พลังจิตนะ เหมือนภาคมารอ่ะเขาก็มีการก้าวกระโดดเร็ว ท่านอาจารย์บอกว่า พระเครื่องเนี่ยก็เอาไว้เป็นสะพานเพิ่มพลังในภาคพระนะครับถ้าทำการในศูนย์กลางเนี่ยสสางธาตุธรรมดีๆอาจารย์ก็อาจารย์ก็คุยนะครับ ที่เป็นขาวล้วนขาวจริงอาจารย์ก็คุย พระหลวงปู่ทวดเนี่ยแม้นจะปลอมนะก็มีพลังมหาศาล ผมในสมัยนั้น ขนาดไม่ค่อยเลื่อมใสไม่เลื่อมใสละในเครื่องรางของขลังและห้อยพระผมฟังแล้วโอ้มันเป็นเรื่องมหัศจรรย์มาก และอาจารย์เนี่ยพูดพูดเป็นกลาง คือ เฮ้ยไม่ได้เชียร์ตัวเองเว้ยไม่ได้พูดถึงพระเครื่องของตัวเองแต่บอกว่า หลวงปู่ทวดอ่ะแม้นปลอมน่ะก็แขวนได้นะเอาไปทำวัดสวดมนต์ก็มีพลังเนี่ยมหาศาลไร้ขอบเขตนะ สมควรจะพกไว้ แล้วจะแคล้วคลาด นะครับ สารพัดอ่ะ คุณประโยชน์ในนั้นน่ะท่านอาจารย์เล่าให้ฟังเพราะว่าคนเรายังมีกิเลสแล้วเราไม่เคยเจอคู่แข่งคู่แค้นนะครับเจอคนอิจฉาริษยาหรือนะครับคนพยาบาทปองร้าย ท่านอาจารย์บอกว่าสมควรพกพระเครื่องเพราะเราเนี่ยยังมี การกินขับถ่ายนอนหลับมันจะขาดสติคุณนะเรายังเสพกามฆราวาสเนี่ย พระเครื่องเนี่ยเป็นอนุสติโยงให้คนเนี่ย ไปสู่คุณงามความดีเป็นลำดับขั้นถ้าเราห้อยพระเนี่ยเดี๋ยวเราจะนึกถึงคุณงามความดีอยากไปทำชั่วก็ไม่ทำชั่วอาจารย์ก็อธิบายตั้งแต่เบสิกขึ้นมาจนถึงระดับการทำกรรมฐานผมฟังแล้วเออมันก็น่าคิดนะ ว่าจริงๆแล้วที่เรารู้ธรรมะเนี่ยเอ๊ะ คุณธรรมของเราเนี่ยจริงมันไปแค่ไหนวะแล้วธรรมะที่เราว่าจริงแล้วเนี่ย มันถูกต้องจริงหรือเปล่า ผมก็พยายามคิดหลายๆแง่นะ อย่างว่าถ้าความเชื่ออะไรมันลงหัวแล้วมันเอาออกยากคุณ หลายปีอ่ะ คือผมก็ใช้เวลาหลายปีนะกว่าจะเข้าใจคุณประโยชน์ของวัตถุมงคลและเข้าใจธรรมะพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่มัน แตกฉานขึ้นไปอีกอ่ะกว่าคำพูดที่สรุปมั่วๆว่าทุกอย่างคือเดรัจฉานวิชาไม่ใช่คุณ นั่นน่ะไม่ฉลาดเองแล้ว เหมือนอีกเหตุการณ์หนึ่งที่เคยเล่าให้คุณฟังว่าญาติผม นะครับที่ไปป่วยไส้ติ่งตอนแก่และโดนนะครับผีในโรงพยาบาลนะครับผีหวงเตียง จับโยนบกต่อหน้าญาติเนี่ยสามท่านนะครับคนเฝ้าไข้สามท่านเลย ซึ่งเป็นเรื่องที่ตกตะลึงมาก นะฮะคือเหมือนยกขึ้นจับโยนหัวโยนท้ายแล้วก็โยนลงมาจากเตียงอ่ะ แล้วนางพยาบาลก็ มาแนะนำบอกว่าน่าจะใส่หลวงปู่ทวดหรือพระท่านคล้ายนะหลวงปู่ทวดรุ่นไหนก็ได้พกไว้สักหน่อยนะเพราะจะมีพลังงานในการแก้ปัญหาเรื่องเนี้ย แล้วพอญาติใส่ก็แก้ปัญหาได้จริงๆผมเลยมานั่งคิดเอ๊ะเหมือนที่อาจารย์มหาเมฆบอกว่า ในโลกเนี้ยมันมีพลังงานฝ่ายลบ หรือภาคกลางที่เป็นโทษเช่นเหมือนกระแสไฟฟ้าแรงสูงที่มันรั่วหรือสารกัมมันตภาพพวกแร่กัมมันตภาพรังสีที่เป็นกลาง แต่ถ้ามันเปลือยเปล่าเนี่ยก็ ทำอันตรายต่อคนที่เข้าใกล้คือท่านพยายามอธิบายให้เป็นวิทยาศาสตร์ นะครับท่านบอกว่า อานุภาพพระเครื่องหรือพุทธคุณพวกนี้ จะเป็นกระแสบวกเป็นพลังงานจิตของพระรัตนตรัยของพระโพธิสัตว์ ที่รวมกำลังกันเนี่ย ช่วยสัตว์นะครับที่ยังมีอินทรีย์บารมีน้อยเพราะฉะนั้นสมควรไหมท่านอาจารย์ก็ให้เลือกเอง หลายปีอะจนผมไปเจอเองนะ จนผมเองนะครับ ไปได้ข้อสรุปก็เกือบจะ ตายนะฮะแขวนตอนนั้นเริ่มแขวนมั่งไม่แขวนมั่งแต่ยังสลับนะครับ เริ่มมีความเชื่อแต่แขวนมั่งไม่แขวนมั่งพระหลวงพ่อฤาษีนี่แหละ กับหลวงปู่ทวด นะฮะ แขวนบ้างไม่แขวนบ้าง ปรากฏว่าไอ้ตอนไม่แขวน ไปเจออุบัติเหตุใหญ่คุณ เหมือนที่เคยเล่าให้ฟังนะครับเดี๋ยวจะเล่ารายละเอียดให้ฟังอีกทีแล้วจะไปเจอผีไตโหงในโรงพยาบาลนอนกันอยู่สามคนมันยังเล่นงานได้อะโอ้ยแล้วหลวงปู่เปลื้องกับอาจารย์มหาเมฆเตือนล่วงหน้าแล้วไงว่าอย่า อย่าถอดพระอย่าถอดพระแล้วเราอะคุณเราดื้อเองอะ ผมเลยอยากมาเตือนคุณเพราะบางอย่างเนี่ย มันแก้ไขไม่ได้เพราะชีวิตเรามีชีวิตเดียวจริงๆคุณจะเชื่อจะใช้ไม่ใช้เป็นสิทธิ์ของคุณนะครับ เดี๋ยวผมจะเล่าไว้อีกตอนหนึ่งก็แล้วกันยาวไปเพื่อนก็สมาธิสั้นนะสั้นไปเพื่อนก็ว่าเหนื่อยใจกับคนเหนื่อยใจกับคนฟังกับเพื่อนสนิทเนี่ยนะฮะเออ นะครับกับเพื่อนร่วมงานเนี่ยเออ น้อยไปก็ว่ายาวไปก็บ่นตาย อ่ะถ้าเพื่อนๆมีประสบการณ์เกี่ยวกับพระหลวงปู่ทวด คุณจะต้อง เล่าให้ผมฟังบ้างนะครับเพื่อเป็นตัวอย่างนะครับ ให้คนฟังเนี่ยเลือกที่จะเชื่อให้คนฟังเนี่ยเข้าใจประสบการณ์จริง ธรรมะจริงๆที่มันจะต้องแก้ไขปัญหาได้ทุกรูปแบบคุณ และจริงๆอยากให้พวกที่แอนตี้วัตถุมงคลเนี่ยลงใต้มากให้อยู่ในชายแดนมากอยากให้เจอของจริงผมอยากจะรู้ว่าถ้าทำแท้นะคุ้มครองชีวิตได้มันจะแท้จริงไหม นะครับจริงๆจะต้องลงไปเจอสถานการณ์จริงคุณคือหลายความเชื่อตอนนี้ทำให้ผมทำงาน แค่แจกของฟรีนั้นลำบากมากคุณนะครับยิ่งถ้านายทหารสัญญาบัตรเชื่อ นะบางสายบางกลุ่มที่เจาะกลุ่มเนี้ยเรื่องไม่เชื่อทำลายล้างเรื่องวัตถุมงคลอ่ะ โอ้โหมันเกี่ยวกับความมั่นคงของประเทศชาติเลยนะคือมันลำบากอะถ้าสัญญาบัตรนะโดนล้างสมองเพราะว่าหลายกลุ่มเขาไปเจาะในโรงเรียนในร้อยเลย นะ หลายกลุ่มนะ ที่โจมตีว่าวัตถุมงคลการอธิษฐานจิตหรือครูบาอาจารย์ที่ทำอะไรเป็นเดรัจฉานวิชาเขาไปเจาะกลุ่มล้างสมองตั้งแต่เป็นนักเรียนในร้อยอะ ผมเห็นแล้วเหนื่อยใจมาก พูดแล้วเหนื่อยใจอะยังไงก็ลูกหลานหลวงปู่ทวดก็ช่วยกันนะครับเผยแพร่บทความนี้ก็แล้วกันกับ ที่ผมพยายามทำเป็นทนายแก้ต่างให้ครูบาอาจารย์นะนะ นะครับ อ่าก็ช่วยกันนิดนึงคือเอาจากใจนะเอาจากใจเลยนะคือถ้านายทหารสัญญาบัตรเชื่อแบบนี้ แล้วท่านสิ้นไปคนเดียวนะ ผมผมไม่ได้วอรี่อะไรนะแต่คุณมีลูกน้องไง เออนั่นน่ะ นะอ่ะก็แล้วแต่ก็แล้วกันผมก็ช่วยได้เท่านี้นะครับนะครับผมก็พยายามชี้แจงจากคนที่เคยหลงทางและหลงผิดมาก่อนนะครับในความเป็นพุทธแท้ เลือกเป็นพุทธแท้แล้วครับตอนนี้นะฮะอ่ะเดี๋ยวฟังตอนต่อไปขอบพระคุณเพื่อนๆนะครับสวัสดีครับ